ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว ด่านนะครับด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำใสเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมาไปกับบ่าวบึงกาฬเลยนะครับขี่รถแบบยาวๆนะครับท่านผู้ชมวันนี้ออกจากนี่เลยครับท่านผู้ชมสี่แยกไฟแดงจังหวัดบึงกาฬเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปถนนพังโคนบึงกาฬนะครับจะไปเข้าตรงสามแยกนะครับ เข้าด่านตรงสามแยกโนนสมบูรณ์นะครับไปเรื่อยๆเลยครับกินลมชมวิวก็ไปกระบ่าวบึงกาฬเลยวันนี้นะครับ คลิปนี้จะยาวสักหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยาวพอสมควรนะครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ ออกจากบึงกาฬไปด่านจะไปตรงไหนอย่างไงที่ไหนบ้างนะครับวันนี้บ่าวบึงกาฬนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูจะๆเลยนะครับ อีกไม่ช้าไม่นานก็จะได้ใช้แล้วนะครับเส้นทางนี้นะครับ เส้นทางบึงกาฬ ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวเส้นนี้นะครับท่านผู้ชม ว่า ผ่านตรงไหนจุดไหนยังไงมั่งนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในตัวจังหวัดบึงกาฬอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ทาง เส้นทางก็นอนะครับออกไป ถนนบึงกาฬพังโคนเนี่ยนะครับ เส้นทางก็สะดวกสบายนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปดู ว่าตรงไหนยังไงที่ไหนเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ถนนเขากำลังทำไหลสะพานไหลถนนกันอยู่นะครับยังไม่เสร็จมาแล้วเสร็จสักทีทำนานแล้วนะ <laughs> แต่ก็ยังไม่เสร็จไม่แล้วไม่เสร็จสักทีสำหรับไหลถนนตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไร อันนี้ก็จะทางโค้ง นะครับ ทางโค้ง บ้านแสนสำราญนะครับ ทางโค้งแสนสำราญ มานี่เลยครับท่านผู้ชม บ่าวบึงกาฬก็ขับรถไม่ ช้าไม่เร็วนะครับก็40 50 60เนี่ยประมาณนี้นะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดู ถนนไป ด่านสะพานมิตรภาพ ไทยลาวนะครับว่า เป็นยังไงสะดวกสบายแค่ไหนอย่างไง น่าจะประมาณทั้งเดือนเมษาก็คงจะเปิดแล้วนะครับสำหรับ ด่านนะแล้วก็สะพานด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ถึง สามแยกโนนสมบูรณ์แล้วครับท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็อยากจะแนะนำให้แฟนคลับท่านผู้ชมนะครับถ้าอยากจะเข้าไป ด่านก็ แอบขวามือนะครับ มันจะมีเส้นทางให้แอบอยู่นะครับ เพราะว่ามันจะมีไฟแดงนะครับไฟแดงข้างหน้านี้นะครับเดี๋ยวบ่าวการจะ ตามท่านพาท่านผู้ชมไปดูนะครับแอบ ต้องแอบขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นเนิน ค่อนข้าง นะครับสามแยกโนนสมบูรณ์นะครับเลยไปทางโน้นก็จะเป็นโนนสมบูรณ์ตรงข้างหน้านี่จะเป็นป้ายนะครับป้ายถ้าจะไปด่านเขาก็ยังไม่เปิดนะครับมีผ้าแพรมาอะไรมาปกคลุมไว้ก่อนเพราะว่า ด่านสะพานเขายังไม่เปิดเขาก็เลยยังไม่ได้เปิดป้ายนะครับ นี้เลยครับมีลูกศรชี้ แอบซ้ายแอบขวานะครับท่านผู้ชมนู้นนี่ไกล ไฟแดงอยู่นะครับ มีไฟแดงนะครับท่านผู้ชมตรงนี้จะมีไฟแดง ก่อนที่จะเลี้ยวขวาไปด่านนะครับ นี่เลยนะครับ ทั้งเข้าทั้งออกตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ออกจากด่านก็มาตรงนี้เข้าด่านก็ไปตรงนี้นะครับ รอไฟแดงไปแล้วไฟเขียวแล้วครับท่านผู้ชมมาไป นะครับ ไปเลยครับท่านผู้ชม มุ่งหน้ามุ่งตา จุดแรกก็น่าจะเป็นสะพานบ้านเหล่าถาวรนะครับ สะพานบ้านเหล่าถาวรบอกเหมือนกันก็นึกในใจแล้วว่าจะไม่พอไปถึงแล้วจะไม่ขึ้นสะพานนะครับจะ ลงใต้สะพานแล้วก็ขี่รถ วนนะครับเขาจะมีที่กลับรถนะครับท่านผู้ชมตรงใต้สะพานเขาจะมีที่กลับรถเป็นวงกลมนะครับ ถนนก็ตามนี้เลยครับท่านผู้ชมสะดวกสบายแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าต้นหญ้าต้นอะไรขึ้นแต่ทำไมไม่ตัดบ้างนะครับ ออกจากสามแยกโนนสมบูรณ์มาก็จะมาขึ้นสะพานนะครับ สะพานบ้านเหล่าถาวรเนี่ยนะ เลยทางโค้งไปหน่อยก็จะเป็นสะพานแล้วนะครับ นี่เลยมองเห็นในไกลโน่นเลยครับสะพาน แต่ว่าเหมือนกันว่าจะพาท่านผู้ชมขึ้นสะพานนะจะพาลงข้างล่างขับรถวน ที่กลับรถกันสักหน่อยนะครับ สะพาน บ้านเหล่าถาวรนะครับ อันนี้ก็ยาวเหมือนกันนะครับทั้งใหญ่ทั้งยาวเนี่ยนะ สะพานข้ามถนนตรงนี้นะครับไปตำบลคำนาดีนะครับ ข้างล่างนี้นะ ไม่ขึ้นนะครับจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะบ่าวบึงกาฬจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ จะให้พาท่านผู้ชมไปดูวงเวียนท่าหน่อย เดี๋ยวลงข้างล่างนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมไป ข้างๆกับสะพานเลยนะครับ ไม่ขึ้นสะพานลงข้างล่างนะครับ ข้างล่างมันจะมีที่กลับรถนะครับจะเป็นวงเวียนนะครับวงเวียนกลับรถ วนขวาตลอดนะครับ วนขวาตลอด ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วไม่อยากจะไปด่านก็ท่านผู้ชมก็ลงมาเลี้ยวรถตรงนี้นะครับ เลี้ยวตรงนี้ เดี๋ยววนไป วนไปวนไปเนี่ยนะครับ ข้างล่างใต้สะพาน ไฟก็มีแล้วนะใต้สะพานกลางคืนก็เปิดแล้วนะครับเปิดใช้กันแล้ว อันนี้ก็จะออกไปบ้านเหล่าถาวรนะครับ ถ้าไม่ไปก็มากลับตรงนี้กลับไปสามแยกโนนสมบูรณ์ถ้าไม่ไปเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬก็จะวนไปวนไปแล้วก็จะไปโน่นแหละครับออกนี้ จะขึ้นไปสะพาน ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ก็จะขึ้นไปนี่เลยนะครับไปนี่เลย ออกนี่เลยนะครับ ข้างล่างจะเป็นที่กลับรถอย่างที่บ่าวบึงกาฬได้แนะนำแล้วนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ก็มาขึ้นตรงนี้นะครับจะไป ด่านนะครับทีนี้ก็มุ่งหน้ามุ่งตาไปโน่นนะครับทีนี้จะเป็นสะพานที่สอง ข้ามถนนเหมือนกันนะครับที่ห้วยดอกไม้โน่นในไกลโน่นเลยครับ ข้ามห้วยดอกไม้ก็บ่าวบึงกาฬนึกในใจแล้วล่ะจะไม่ลงเหมือนกับอันนี้นะเพราะว่าข้างล่างก็จะเหมือนกันนะครับจะมีที่กลับรถเหมือนกับตรงนี้เลยจะพาท่านผู้ชมนั่งรถขึ้นข้างบนสะพาน นะครับ ตัวสะพานตรงนั้นรู้สึกจะยาวกว่าสะพานบ้านเหล่าถาวรนะห้วยดอกไม้นะครับ ก็มีรถวิ่งเหมือนกันนะครับแต่ห่างๆนะครับเพราะเขายังไม่ได้เปิดใช้เป็นทางการนะครับ แต่ก็มีมาวิ่งบ้างแล้วล่ะนะครับเขาก็ไม่หาไม่ เขาก็ไม่ ห้ามไม่ห่วงอะไรนะครับเปิด ให้ใช้ได้นะครับ ท่านผู้ชมมานั่งรถกินลมชมวิวแบบยาวๆนะครับสองข้างทางก็จะมีแต่สวนยางกันทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม มีแต่สวนยางกันโอ้ช่วงนี้กรีดยางกันยางก็ราคาดีด้วยนะครับพี่น้องจากจังหวัดบึงกาฬ เป็นเศรษฐีกันทุกคนนะครับเศรษฐีสวนยางนะครับ กลางคืนมาเขาก็เปิดแล้วนะไฟฟ้าส่องถนนตรงนี้นะเขาก็เปิดเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปขึ้นสะพานห้วยดอกไม้กันนะครับ ไปลงข้างล่างนะขึ้นสะพาน เมื่อกี้ก็ขึ้นมาแล้วลงมาแล้วทีนี้ก็จะขึ้นสะพาน นะครับสะพานบ้านห้วยดอกไม้ก็ยาวนะ ยาวครับท่านผู้ชมสะพานห้วยดอกไม้นะครับ ถ้าลงไปข้างๆก็จะตรงนี้ครับ มีลูกศรชี้ให้ลงอยู่แต่ไม่ลงอ่ะ ว่าการจะขึ้นสะพานเลยนะครับ อันนี้ขึ้นสะพานนะครับท่านผู้ชมสะพานบ้านห้วยดอกไม้นะครับ ยาวนะครับสะพานบ้านห้วยดอกไม้นะครับยาวมากๆเลย มันมีเนินมีอะไรก็เลยทำให้ยาวสะพานนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับถนนนะ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูแต่เสียอย่างเดียวท่านนะครับท่านผู้ชมหญ้าไม่ยอมตัดนะน่าจะตัดหญ้าให้เกรียนท่านหน่อยจะสวยงามมากๆเลยข้างถนนนี้นะหรือเป็นยังไงอ่ะ <laughs> มันมาครบ คงจะแต่ยังไงเขาก็ตัดอยู่ดีนะครับเพราะว่า เจ้าของโครงการเขาก็ยังรักษายังดูแลอยู่นะครับ เจ้าของโครงการเขาก็ยังดูแลของเขาอยู่ ผู้รับเหมาเนี่ยนะครับยังดูแลโครงการของเขาอยู่ เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับท่านผู้ชมใจเย็นๆใกล้จะถึงแล้วสำหรับด่านสะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่5บึงกาฬบริคำไซนะครับ ทางโค้งพอถึงทางโค้งตรงนี้ก็จะ เข้าด่านแล้วนะครับ ไกลๆโน้นก็จะเป็นภูเขาควายนะครับยาวจะอุ้มไกลๆโน้นเลย มาถึงแล้วครับเข้าพื้นที่แล้วนะครับท่านผู้ชม เข้าพื้นที่แล้วนะครับ โอ้นั่งรถมายาวเหลือเกินกว่าจะพาท่านผู้ชมมาถึงด่านได้ก็ผ่าน ตรงโน้นตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ <coughs> ไม่รู้จะมีคนอยู่ไหมล่ะ <laughs> คงมีอยู่หรอกนะ คนดูแลโครงการเขาอยู่ แต่ส่วนราชการก็ยังไม่ได้ไปดูนะครับแต่ว่าเจ้าของโครงการเขาก็ให้คนมาเฝ้ามาอะไรกันอยู่เดี๋ยวไปทำอะไรตรงโน้นตรงนี้ให้เขาเสียหายก็ยุ่งเลยนะครับก็ยังดูแลของเขาอยู่นะครับ ซองนี้ไม่เปิดนะครับ ขึ้นไปข้างซอง ขวามือ ตอนนี้ประตูไม่เปิดนะครับ <coughs> เปิดซอง ด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็เขายังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมเราก็ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าเรานะอยากจะมาดูมาชมนะครับเราก็ ชอบมาดูมาชมความงาม พาท่านผู้ชมมาดูนะครับความ งามของ ด่านนะครับโน่นครับท่านผู้ชมมองเห็นได้ไกลโน่นเลยธงชาตินะครับ โอเคแล้วนะครับแต่ คลิปก่อนนะธงชาติโบกสวัสดโบกไปโบกมาขาดหมดเลยทีนี้ เอามาเปลี่ยนใหม่แล้วครับโอ้ มาเอี่ยมองเลยนะครับธงชาตินะครับ ถึงแล้วครับท่านผู้ชม ถึงด่านอาคาร ขาออกขาเข้าบึงกาฬบริคำไซนะครับด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5เนี่ยนะครับ คนมาเฝ้าอยู่นะครับ เจ้าของโครงการเขานั่นแหละนะครับผู้รับเหมาอ่ะให้คนมาเฝ้าดูแลอยู่ไม่งั้นก็โอ้เดี๋ยวมีคนมาทำ อะไรต่อมีอะไรไม่ ร้ายไม่ดีก็ยุ่งไปหมดอีกแล้วนะครับ ก็ต้องมาดูแลกันกว่า คนส่วนราชการจะมาดูแลอีกทีหนึ่งนะครับ อ้าวมาถึงแล้วนะ นี่ด่านมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไสครับท่านผู้ชม ธงโบกสะบัดอยู่ข้างบนนู้นมาเอี่ยมอ่องแล้วครับท่านผู้ชมครับ สวยนะครับธงชาติใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอพาท่านผู้ชมมาเที่ยว ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไสครับ